จะหัดร้องเพลงไงดีครับผมเสียงไม่ดีผมบอกเลยว่า อ่า คน อ่าถ้าเอาคนจริงๆเนี่ยเสียงดีเนี่ย อ่าเสียงดีกับเสียงไม่ดีเนี่ยถ้าคนร้องเพลงให้ถ้าคนร้องเพลงเสียงดีเนี่ยจะสื่อสารความอ่าความอ่า เขาเรียกว่าความ ความเป็นธรรมชาติหรือว่าความเป็น ความเป็นความจริงใจได้ได้ไม่ได้ไม่เท่าคนร้องเสียงดีอ่าฉะนั้นฉะนั้น ฉะนั้นอ่าถ้าถ้าถ้าพูดถึงบลูนะมันไม่เกี่ยวกับดีไม่ดีจริงๆคุณไม่ต้องดีก็ได้แต่ก็ให้มันมีสไตล์แล้วก็ร้องไงให้มันให้ให้มันสื่อสารได้อะไรเงี้ย ก็หัดร้องก็เริ่มหัดเลยจริงๆนะผมผมว่าก็หัด จริงๆถ้าเกิดงงๆกันจริงๆก็ถ่ายคลิปมาก็ได้แล้วก็แล้วก็ inbox มาในเพจก็ได้ลองให้ผมดูแล้วผมจะช่วยวิเคราะห์ให้แต่ว่าถ้าตอบช้าหน่อยก็อย่างงอนนะไม่ใช่ว่าไม่ไม่อยากตอบอะไรเงี้ยคือมันอาจจะเยอะอะไรเงี้ยแล้วผม อาจจะต้องทำงานหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่างแล้วจะดูให้ร้องอัดมาอะไรเงี้ยหรือเล่นกีตาร์อัดมาอะไรเงี้ยได้ได้ตลอดไม่คิดตังค์แต่ถ้าอยากเรียนก็เรียนได้นะครับติดต่อมาได้
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ